เช้านี้ที่หมอชิต ด้วยลมผิวผ่าน บ้านคนผิวกลาย คืนนั้นเชียงราย มีเธอและฉัน รวมสัมพันธ์ใน น้ำลมเย็น
เราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำ
ฟ้าฟ้าราตรี
ที่มีจันทราย ฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้างที่ฝั่งเชียงราย เดือนงายนิยายสวัสดบาดหัวใจไม่ลืม
กลับมาช่วงนี้นะ
กลับมา ค่ะ
เราเปิดกันด้วยเพลงที่ท่านผู้ว่าฯ หมูป่าได้ร้องเอาไว้นะคะ ซึ่งจากข้อมูลทีมงานบอกว่าเป็นเพลงที่ท่านร้องหลังจากที่ภารกิจช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่าเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะก็เป็นงานกินเลี้ยงนะคะตอนนั้นท่านยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
ใช่
นะคะซึ่งข่าวการจากไปของท่านเนี่ยไม่ได้คนเชียงรายคนพะเยาและคน
ปทุมธานี
ปทุมธานีที่จะเศร้านะทั่วประเทศแหละเศร้ากันมากเพราะว่าท่านมีผลงานโดดเด่นมากมายเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามบรรยากาศนะคะพิธีรดน้ำศพของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์หรือว่าผู้ว่าหมูป่านะคะก็มีทั้งผู้บังคับบัญชานะคะข้าราชการนะคะไปร่วมงานกันมากมายเลยนะคะซึ่งท่านรองผู้ว่าปทุมธานีเองก็บอกว่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยใจสู้มากเลยนะแม้ว่าร่างกายไม่แข็งแรงแต่ว่าจิตใจเข้มแข็งโดยโครงการโคกหนองนาเป็นผลงานสุดท้ายที่ท่านยังคงเป็นห่วงนะคะนี่ก็เป็นภาพเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ศาลาพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพมหานครญาติและคนใกล้ชิดตลอดจนข้าราชการผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงผู้ที่เคยปฏิบัติงานร่วมกันในเหตุการณ์ช่วยเหลือสิบสามหมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเดินทางเข้ามาร่วมรดน้ำศพนายณรงค์ศักดิ์
ค่ะ
โอสถธนากรหรือผู้ว่าหมูป่าโดยเป็นการรดน้ำศพเป็นการภายในก่อนนะคะซึ่งมีผู้มาเข้าร่วมพิธีจำนวนมากเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบศาลาก็มีบุคคลสำคัญต่างๆทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและภาคส่วนต่างๆได้ส่งพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยค่ะซึ่งยังมีจุดที่เปิดให้ผู้มาร่วมงานสามารถร่วมจุดธูปเขียนคำไว้อาลัยเพื่อรำลึกถึงผู้ว่าหมูป่าด้วยนะคะ ทางด้านนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ผู้ว่าหมูป่าเลยนะท่านมีความ
ท่านก็เปิดเผยถึงสิ่งที่ประทับใจในตัวผู้ว่าหมูป่านะคะ
คิดที่รอบคอบและถี่ถ้วนมากในการทำงานในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะ
ท่านเป็นคนมีความคิดรอบคอบในแต่ละเรื่อง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ
และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ข้าราชการค่ะ
ข้าราชการ
ใครที่ได้ร่วมงานก็จะมีความรักและมั่นใจในตัวผู้ว่านะคะ โดยเวลาท่านผู้ว่าจะลงพื้นที่เนี่ยก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลาค่ะเป็นผู้ที่เข้าถึงประชาชนในการทำงานซึ่งจากการที่ได้ใกล้ชิดและทำงานร่วมกับท่านผู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนเรียบง่ายค่ะบางครั้งอาจจะดูเหมือนเป็นคนเครียดตลอดเวลาที่พูดคุยแต่แท้ที่จริงแล้วท่านเป็นคนมีความเมตตาสูงดูแลพี่น้องข้าราชการเป็นอย่างดีนะคะ นายสิทธิชัยยังบอกด้วยว่าระหว่างที่ผู้ว่าป่วยอยู่นั้นใจยังสู้ค่ะแม้ว่าขณะที่มาทำงานที่จังหวัดปทุมธานีตัวผู้ว่าอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับตอนที่อยู่จังหวัดเชียงรายแต่ท่านก็ยังคงเข้มแข็งแล้วก็ทำงานหนักเหมือนเดิมและยังคงห่วงทุกงานในจังหวัดปทุมธานี สำหรับงานสุดท้ายนะคะก็คือโครงการโคกหนองนาค่ะมีการประชุมครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนผู้ว่าณรงค์ศักดิ์กำชับข้าราชการให้รีบเร่งทำงานนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนตัวได้เจอกับผู้ว่าครั้งล่าสุดก็คือตอนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกันนะคะขณะนั้นท่านผู้ว่ายังคงแข็งแรงและสาเหตุที่ไปเยี่ยมก็เพราะทราบว่าท่านผู้ว่าแข็งแรงขึ้นบ้างแล้วโดยในวันนั้นมีการพูดคุยหารือเรื่องงานร่วมกันเล็กน้อยค่ะคุยเรื่องทั่วไปรวมถึงเรื่องบุญกุศลต่างๆและได้ไลน์คุยกับท่านผู้ว่าอยู่ตลอดค่ะ
ท่านมีความ คิดที่รอบคอบและถี่ถ้วนมากในการทำงานในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการนะครับแล้วก็ ผู้ที่ได้สัมผัสกับท่านเนี่ยนะฮะ ก็ มีความรักมีความเข้าใจท่านนะครับท่านลงพื้นที่ทำงานตลอดเวลานะ เป็นเป็นเป็นผู้ที่เข้าถึงในการทำงานนะครับครับผมครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นนะคะก็เป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานส่วนกำหนดการสวดพระพิธีธรรมพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะจะมีขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
หลายคนก็อยากจะไปร่วมไว้อาลัยถามว่าไปได้ไหมไปได้นะบุคคลทั่วไปก็สามารถไปได้เพราะว่าท่านเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต